กำลังคิดจะฉีดยาลดน้ำหนักแบบ GLP-1 อยู่หรือเปล่าคะ รู้ไหมมันมีผลข้างเคียงเยอะมากเลย ฟังให้จบก่อนนะคะ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจฉีดหรือไม่ฉีด ยาลดน้ำหนักประเภท GLP-1 นะคะ เป็นที่นิยมอยู่ในปัจจุบัน แต่มันก็มีผลข้างเคียงหลายอย่างที่หลายคนไม่คาดคิด ข้อ 1 คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย ท้องผูก เพราะ 80% ของคนที่ใช้ยาค่ะ ลำไส้กระเพาะอาหารเขาจะเป็นอัมพาตทำให้การเคลื่อนไหวของกระเพาะอาหารน่ะช้าลงทำให้ท้องผูกได้ ข้อ 2 กล้ามเนื้อลีบ ระบบเผาผลาญน้อยลง ที่ลดลงอะค่ะอาจจะไม่ใช่แค่ไขมันอย่างเดียว แต่เป็นกล้ามเนื้อด้วย ที่สำคัญถ้าหยุดฉีดเนี่ยน้ำหนักจะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ข้อ 3 เพิ่มความเสี่ยงนิ่วในถุงน้ำดีและตับอักเสบ จากงานวิจัยบอกว่าการลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วของ GLP-1 ประเภทยาค่ะ จะทำให้คุณมีโอกาสที่จะเป็นนิ่วในถุงน้ำดี แล้วก็ตับอักเสบได้ มีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งของที่ต่อมไทรอยด์ค่ะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังเก็บข้อมูลศึกษาอยู่ ถ้าหยุดฉีดปั๊บน้ำหนักเด้งขึ้นมาเท่าเดิมหรือมากกว่านั้น 70 หรือ 80% ของคนที่ใช้ยา GLP-1 นะคะ หลังจากที่เขาหยุดใช้ไป 1 ปี น้ำหนักกลับมาเท่าเดิมหรือมากขึ้น ซึ่งสิ่งที่มันกลับมาเนี่ยคือไขมันล้วนๆ อยากลดน้ำหนักลอง GLP-1 แบบธรรมชาติก่อน ถ้าใครรู้สึกว่าถ้าลดน้ำหนักแบบนี้แล้ว มันจะทำให้น้ำหนักเด้งขึ้นมาเนี่ย คอมเมนต์มาว่าโยโย่ให้หน่อยนะคะ กดหัวใจกดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่เขาอยากที่จะลดน้ำหนักแบบเร่งด่วน แต่ไม่ทราบเรื่อง side effect หน่อยนะคะ